ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ บีจีปทุมเปิดตัวสรานนท์อนุอินทร์ค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซีครับทำการเปิดตัวอภิชาติ เด็นหมานกับทางด้านเจ้าปีโปสิโรจน์ ฉัตรทองบีจีปทุมครับมอบรถคันใหม่ให้กับทางด้านคุณอรุณที่โดนไฟไหม้จากพลุแฟร์ครับจากเกมที่บีจีเจอกับเมืองทองในนัดชิงชนะเลิศและปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านพัทยา ยูไนเต็ดครับทีมจากศึกไทยลีก2ครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านนรงฤทธิ์ บุญสุขจากบานคายยูไนเต็ดเข้าไปร่วมทีมนะครับมาอัปเดตข่าวสารของช่วงที่2วันนี้ครับกับประจำวันที่ 18 เดือนมิถุนายนกันเลยครับประเด็นข่าวสารและข้อนี้ครับเราขอยกมากันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านเดอะแรบบิทบีจีปทุมครับอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงครับในการเปิดตัวสรานนท์อนุอินทร์นายทวารจากสิงห์เชียงรายครับเข้าร่วมทีมในฤดูกาล 2024 เป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านสรานนท์อนุอินทร์นั้นครับมือกาววัย 30 ปีครับส่วนสูง 187 เซนติเมตรครับอยู่ค้าแข่งกับสิงห์เชียงรายตั้งแต่ปี 2018 ครับจนถึงฤดูกาล 2024 ลงเฝ้าเสารวมทุกรายการครับไปทั้งหมด 111 นัดเสียไปถึง 129 ประตูเก็บคลีนชีตไป 36 คลีนชีตครับตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาในทีมของทางด้านสิงห์เชียงรายสเตเดียมก่อนจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ครับของทัพเดอะแรบบิทในฤดูกาล 2024 และจะสวมเสื้อหมายเลข 28 ให้กับสโมสรเลยครับในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจ้าตัวนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการได้เข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของทางด้าน BG เลยครับว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้ย้ายเข้ามาที่นี่เพราะ BG ปทุมนั้นครับเป็นทีมที่ใหญ่และมีเป้าหมายในการลุ้นแชมป์นักเตะทุกคนครับต้องการมาที่นี่รู้สึกอะไรครับผมก็รู้สึกยินดีครับที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักเตะในทีมส่วนเป้าหมายของผมกับทีมครับแน่นอนเลยครับว่าอยากที่จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนำความสำเร็จมาสู่สโมสรครับและก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลยครับและสัปดาห์หน้าสรานนท์อนุอินทร์นั้นครับเริ่มต้นค้าแข่งกับสโมสรนครราชสีมา FC ครับในระหว่างปี 2015 จนถึงปี 2017 ก่อนจะย้ายมาอยู่กับสิงห์เชียงรายครับในฤดูกาล 2018 จนถึงปัจจุบันและก็ยังเคยติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับตั้งแต่ชุดคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2022 จนถึงในยุคปัจจุบันครับก็คือยุคของทางด้านอิชิเป็นกุนซือที่ได้ลงเฝ้าสอบมาได้2นัดครับตั้งแต่อาเซียนคัพ 2023 เกมที่เสมอกับทีมชาติซาอุอาระเบีย 0-0 ครับในรอบแบ่งกลุ่มและศึกบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียครับรอบที่2ครับเกมที่บุกไปเสมอกับทีมชาติจีน 1-1 เลยครับและโดยซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับความสำเร็จของทางด้านสรานนท์นั้นครับอยู่กับสิงห์เชียงรายครับคว้าแชมป์ไทยลีก1สมัยครับในฤดูกาล 2019 แชมป์เอฟเอครับ2สมัยแชมป์ลีกครับ1สมัยและแชมป์ไทยแลนด์แชมป์ครับ1สมัยด้วยกันเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่2ครับ Official เป็นเชียร์บริการสำหรับทางด้านค้างคาวไฟครับได้เปิดตัว2ผู้เล่นอย่างทางด้านอภิชาติ เด็นหมานครับและทางฝั่งของทางด้านสิโรจน์ ฉัตรทองเราไปกันที่อภิชาติ เด็นหมานกันก่อนครับในวัย 30 ปีครับเป็นแนวรุกประสบการณ์สูงครับที่ทัพค้างคาวไฟนั้นครับคว้าตัวมาจากพีทีประจวบเล่นในตำแหน่งแนวรุกครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรสตูล FC ก่อนจะได้เล่นกับอีกหลายสโมสรครับเช่นพังงา FC ภูเก็ต FC ด้วยกันเลยครับและต่อมาครับในฤดูกาล 2018 ครับทางฝั่งของทางด้านอภิชาตินั้นครับได้ย้ายเข้ามาหาความท้าทายครับกับสโมสรบุรีรัมย์ก่อนจะถูกปล่อยยืมไปเล่นในกับสโมสร PT ประจวบครับและก็ทำผลงานเข้าตาครับจนถึงในฤดูกาล 2020 ทางด้าน PT ประจวบนั้นครับตัดสินใจครับที่จะซื้อขาดจากบุรีรัมย์ก่อนที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านกระบี่ FC ครับยืมตัวเข้าไปใช้งานในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2020 และก็กลับมาช่วยทีมอีกครั้งครับในฤดูกาล 2021 จนถึงปัจจุบันก็คือฤดูกาล 2023 ด้วยกันเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านอภิชาตินั้นครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงการย้ายทีมใหม่ในครั้งนี้เลยครับว่ารู้สึกยินดีครับที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรสุโขทัย FC สุโขทัยนั้นครับเป็นเมืองที่น่าอยู่ครับซึ่งผมรู้จักที่นี่ครับและดีใจมากที่ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ผมจะพยายามเลยครับทำให้เต็มที่ที่สุดมุ่งมั่นและมีสมาธิในทุกครั้งที่ได้รับโอกาสครับเพื่อสโมสรสุโขทัยนั้นครับและขอฝากถึงแฟนคลับสุโขทัยครับเข้ามาชมเข้ามาเชียร์พวกเรานักเตะที่มาสตาฟโค้ชรวมถึงผู้บริหารครับกันเยอะๆนะครับขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยครับในขณะที่รายที่2ครับอย่างทางด้านเจ้าปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองครับในวัย 31 ปีเช่นกันครับดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์อาเซียนคัพ 2016 ที่ทำผลงานให้กับทัพราชันโคขาวลำพูนครับในฤดูกาลนี้ครับรวมทุกรายการครับลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัดยิงไป 2 ประตูกับอีก 5 เซตโดยมีส่วนพาทีมจบอันดับที่ 9 ของตารางครับและพาทีมเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลถ้วยทั้ง 2 รายการไม่ว่าจะเป็นลีกคัพและ FA คัพก่อนที่จะหมดสัญญากับทีมครับและก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพค้างคาวไฟในฤดูกาล 2024 ด้วยกันเลยครับในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสิโรจน์ ฉัตรทองนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจหลังได้เป็นผู้เล่นใหม่ของทางด้านสุโขทัยเลยครับว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาร่วมทีมสุโขทัย FC ครับเพราะเป็นสโมสรที่ดีส่วนตัวครับผมจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับและให้หนักทุกๆวันและหวังเลยครับว่าจะทำได้ดีกับสุโขทัยครับในฤดูกาลหน้าครับผมรู้อยู่แล้วครับว่าทางด้านสุโขทัย FC นั้นครับมีแฟนคลับที่หนาแน่นและคลั่งไคล้ฟุตบอลครับอยากฝากแฟนบอลครับเข้ามาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับผมและสโมสรสุโขทัย FC กันด้วยเลยครับและสัปดาห์เจ้าปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งสโมสร BEC เทโรศาสนะชุดเยาวชนนนทบุรี FC BCC FC อุบล UMT เมืองทอง PT ประจวบ BG ปทุม สิงห์เชียงรายนครราชสีมา FC และลำพูนวอริเออร์เป็นสโมสรล่าสุดเลยครับส่วนในนามทีมชาตินั้นครับเคยติดทีมชาติไทยครับชุดใหญ่เมื่อฤดูกาล 2016 ลงเล่นไปทั้งหมด 24 นัดยิงไป 3 ประตูด้วยกันเลยครับและในขณะที่ด้านความสำเร็จของทางด้านเจ้าปีโป้นั้นครับอยู่กับเมืองทองครับคว้าแชมป์ลีกครับ1สมัยแชมป์แม่โขงครับแชมป์ครับ1สมัยอยู่กับทางด้าน PT ประจวบนั้นครับคว้าแชมป์ลีกครับไป1สมัยอยู่กับ BG ปทุมครับก็คว้าแชมป์ไทยลีก1สมัยและอยู่กับทีมชาติไทยครับแชมป์อาเซียนครับ2016 และแชมป์คิงครับ 2017 ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมอีกครั้งครับอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยครับล่าสุดได้ทำการส่งมอบรถยนต์คันใหม่ครับให้กับคุณอรุณเชิดชมครับผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ครับที่มีผู้ไม่หวังดีครับจุดพลุแฟร์ครับที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับจากการจัดการแข่งขันชิงชนะเลิศฟุตบอลลีโวครับคู่ระหว่าง BG ที่เชือดเมืองทองครับไป1-0เมื่อวันที่16 มิถุนายนที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับตามในรายงานครับเปิดเผยเลยครับว่าทางคุณอรุณนั้นครับขอรับเป็นรถปิกอัพที่เทียบกับรุ่นเดิมเท่านั้นครับโดยไม่ขอเพิ่มออปชั่นเป็นรุ่นที่สูงกว่าโดยสโมสรแจ้งเลยครับว่ารุ่นไหนก็ได้ครับแต่จะต้องรอส่งมอบรถประมาณ1สัปดาห์ซึ่งในระหว่างรอรถคันใหม่นั้นครับทางสโมสร BG ครับได้ให้รถของบริษัทไปใช้งานก่อนอีกด้วยเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของสโมสร บีจี ปทุมนั้นครับยังมอบเสื้อแข่งขันของทางด้านชนาธิปสงกระสินครับที่ติดหมายเลข18และอุปกรณ์การเรียนใหม่ทั้งหมดครับที่โดนไฟไหม้ไปในรถให้กับลูกชายของทางด้านคุณอรุณอีกด้วยเลยครับและส่วนผู้ก่อเหตุนั้นครับเบื้องต้นครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับกำลังที่จะสืบหาผู้กระทำผิดและคาดว่าทราบตัวผู้กระทำผิดแล้วครับโดยเตรียมที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเลยครับประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับขอไปปิดท้ายที่ไทยลีก2ครับอย่างทางด้านสโมสรพัทยา ยูไนเต็ดครับทีมในศึกไทยลีก2ได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางฝั่งของทางด้านเจ้าตองนรงฤทธิ์บุญสุขครับประกันหลังจากสโมสรบ้านค่ายยูไนเต็ดเข้าร่วมทีมในฤดูกาล 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางฝั่งของทางด้านนรงฤทธิ์นั้นครับประกาศหลังวัย 32 ปีครับส่วนสูง 188 เซนติเมตรลงเล่นได้กับทัพขุนศึกพระเจ้าตากสินครับในศึกไทยลีก3ครับส่วนภาคตะวันออกในฤดูกาล 2023 ไปทั้งสิ้น 23 นัดครับโดยมีส่วนพาทีมคว้ารองแชมป์โซนครับต่อด้วยการพาทีมเข้าไปถึงรอบแชมเปี้ยนลีกกลุ่มตอนบนครับและจบอันดับที่ 3 ของตารางก่อนที่จะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่คนแรกของทัพโลมาหางการครับในซีซั่น 2024 ด้วยกันเลยครับและซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านนรงฤทธิ์บุญสุขนั้นครับก็ถือเป็นการ comeback ถิ่นหนองปลือเป็นคนที่ 2 อีกครั้งครับหลังจากเจ้าตัวนั้นครับเคยลงเล่นได้กับทีมเยาวชนของพัทยา ยูไนเต็ดไปแล้วครับใน U19 ปีมาก่อนหน้านี้ครับอีกทางครับยังเคยติดทีมชาติไทยครับชุดเยาวชนตั้งแต่ U16 U22 ปีรวมไปถึงยังเคยติดทีมนักเรียนไทยมาแล้วอีกด้วยเลยครับและซึ่งทางนี้ครับสโมสรที่ทางฝั่งของทางด้านนรงฤทธิ์บุญสุขนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วหลายสโมสรทางฝั่งของสโมสรศรีสะเกษ PTT ระยองสุโขทัยเชียงใหม่ยูไนเต็ดขอนแก่นยูไนเต็ดนครศรียูไนเต็ดและบ้านค่ายยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ